สวัสดีนะทุกคน ยินดีสู่รายการ NotOat ให้ความรู้ตอนผมไปหาวิธี Reverse Mouse Movement หรือวิธีการสลับทิศทางของลูกกลิ้งของเมาส์ ผมไปหาเจอแต่ของชาวต่างชาติ ผมเลยคิดว่าจะเอาวิธีแก้อาการ ลูกกลิ้งของเมาส์สลับมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวคนไทยของเรานะครับ มาอย่าให้เสียเวลามากกว่านี้นะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ให้กรอกคำว่า Registry Editor ลงไปในช่อง Search หรือช่องค้นหานะครับ จะมีหน้าต่างของโปรแกรม Registry Editor ขึ้นมานะครับ แล้วให้หาคำว่า HKEYLOCALMACHINE แล้วกดสัญลักษณ์ หรือกดย่อหน้า แล้วมองหาคำว่า System แล้วให้ทุกคนกดย่อหน้านะครับ แล้วมองหาคำว่า Current Control Set แล้วกดย่อหน้าแล้วมองหาคำว่า Enum แล้วให้ทุกคนหาคำว่า HID นะครับ พอเรากดย่อหน้าแล้วจะขึ้นชื่อพวกไดเวอร์ของต่างๆ ของเครื่องของเรานะครับ แล้วมองหาไดเวอร์ของเมาส์ของเราใช้งานอยู่นะครับ แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าไดเวอร์อันไหนเป็นไดเวอร์ของเมาส์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ให้ทุกคนทำตามผมนะครับ ไปหน้า Desktop แล้วมอง My Computer ของเรานะครับ หลังจากนั้นกดคลิกขวา แล้วเลือก Properties นะครับ แล้วมองหาคำว่า Device Manager แล้วคลิกจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นนะครับ แล้วให้ทุกๆคน มองหาคำว่า Mice and Other Pointing Device นะครับ จะขึ้นไดเวอร์แบบนี้ ให้ทุกๆ คนมองหาไดเวอร์เมาส์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ หรือทุกคนไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นไดเวอร์เมาส์ให้ทุกๆ คนลอง ถอดสายหรือตัวรับสัญญาณของเมาส์ออกจากเครื่องคอมก่อนนะครับ แล้วเสียบเข้ามาใหม่ เพื่อเช็คว่าไดเวอร์อันไหนจะเป็นของเมาส์นะครับ พอเรารู้ว่าไดเวอร์อันไหนเป็นของเมาส์แล้วให้ทุกคนคลิกขวาเลือก Properties นะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนคลิกที่หัวข้อว่า Events นะครับ ให้ทุกคนมองหาคำว่า Information นะครับ จะมีรายละเอียดของไดเวอร์ของเมาส์อยู่นะครับ ให้ทุกคนดูว่าไดเวอร์เมาส์มี number หรือรหัสมีอะไรบ้าง ให้ทุกคนจำไว้นะครับ แล้วเรากลับที่หน้าต่างของโปรแกรม Registry Editor นะครับ แล้วมอง number หรือรหัสไดเวอร์ที่เราจำไว้ว่าเป็นอันไหน พอหาเจอแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดย่อหน้าเรื่อยๆ จะมีคำว่า device parameters ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ แล้วมองช่องขวาจะมีรายละเอียดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนหาหัวข้อว่า Flip Flop View จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนมองหาคำว่า Value Data นะครับ ปกติ ช่องนี้จะมีค่าอยู่0นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก0เป็น 1 นะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ แล้วปิดโปรแกรมทุกอย่างออกหมด แล้วรีสตาร์ทเครื่องของเราใหม่ แล้วลองเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ดูนะครับ จะว่าหายจากอาการสลับทิศทางอยู่ไหมนะครับ ผม NotOat ขอกราบลาก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไป ว่าผมจะมีวิธีแก้อะไร หรือความรู้อะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาบอกนะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คอมเมนต์ถามผมได้นะครับ ฝากกดแชร์และถูกใจ ติดตามช่อง NotOat ด้วยนะครับ ผมกราบลาก่อนนะครับ บายบายบาย